กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ความเป็นมาและวัตถุประสงค์ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ เป็นสถาบันการเงินที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแกนกลางของระบบการเงินระหว่างประเทศ เริ่มดำเนินงานเดือนมีนาคม คศหนึ่งเก้าสี่เจ็ด สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงวอชิงตัน ดีซี สหรัฐอเมริกา เมื่อประเทศต่างๆในโลกเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจ หนึ่งในวิธีการแก้ปัญหาของประเทศเหล่านั้นคือการกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ วัตถุประสงค์กองทุนการเงินระหว่างประเทศ กองทุนการเงินระหว่างประเทศมีฐานะเป็นทบวงการนำบัญชีพิเศษของสหชาติ โดยมีวัตถุประสงค์หลักดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมอัตราการแลกเปลี่ยนการเงินระหว่างประเทศ สอง ช่วยแก้ไขปัญหาขาดดุลการชำระเงินของประเทศสมาชิก สาม ดูแลให้ประเทศสมาชิกมีระบบอัตราแลกเปลี่ยนที่มีเสถียรภาพ สี่ อำนวยความสะดวกและส่งเสริมการขยายตัวทางการค้า บทบาทหลัก กองทุนการเงินมีบทบาทหลักในการสอดส่องดูแลทางเศรษฐกิจ รวมทั้งให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน การสอดส่องดูแลเศรษฐกิจ กองทุนการเงินจะติดตามภาวะเศรษฐกิจการเงินของประเทศสมาชิกอย่างใกล้ชิด และประชุมหารือกับประเทศสมาชิกเป็นประจำ ซึ่งทั่วไปจะจัดประชุมประจำทุกปีโดยคณะเจ้าหน้าที่กองทุนการเงิน การให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงิน กองทุนการเงินให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินแก่ประเทศสมาชิกที่ประสบปัญหาดุลการชำระเงินเพื่อช่วยฟื้นฟูเสถียรภาพและการเติบโตทางเศรษฐกิจ ผ่านโครงการกู้เงินประเทศต่างๆ ซึ่งประเทศที่ขอความช่วยเหลือต้องดำเนินนโยบายหรือมาตรการต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาขาดดุลการเงินตามที่กำหนดไว้ การให้ความช่วยเหลือทางวิชาการ กองทุนการเงินให้ความช่วยเหลือทางวิชาการแก่ประเทศสมาชิก เพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการกำหนดและดำเนินนโยบาย สี่ ด้านหลักคือ หนึ่ง นโยบายการเงินและนโยบายสถาบันการเงิน สอง นโยบายการคลังและการบริหารหนี้สาธารณะ สาม สถิติข้อมูล และ สี่ กฎหมายเศรษฐกิจการเงินโดยกองทุนการเงิน แหล่งเงินทุน แหล่งเงินทุนหรือที่ ไอ เอ็ม เอฟ ใช้คำว่าทรัพยากร ได้มาจากการชำระเงินค่าโควตาของประเทศสมาชิกเป็นสำคัญ นอกจากนั้นยังได้จากการกู้ยืมจากรัฐบาลของกลุ่มประเทศอุตสาหกรรม สิบเอ็ด ประเทศ ซึ่งเป็นการกู้ยืมเงินจากกลุ่มประเทศอุตสาหกรรม จี สิบ และครอบคลุมถึงประเทศเกิดใหม่ มีฐานะมั่นคงด้วยนอกจากนี้ยังสามารถกู้ยืมเงินจากรัฐบาลองค์กรการเงินได้ ประวัติความสัมพันธ์กับไทย ประเทศไทยสมัครเข้าเป็นสมาชิก ไอ เอ็ม เอฟ เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองสี่เก้าสอง เป็นสมาชิกลำดับที่ สี่สิบสี่ โดยมีโควตาปัจจุบันเท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ดจุดเก้า ล้าน เอส ดี อาร์ คะแนนเสียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบเก้า คะแนน หรือเทียบเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดห้าสอง ของคะแนนเสียงทั้งสิ้น สมาชิก ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ สี่สิบสี่ ของกองทุนการเงิน โดยมีธนาคารแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนของประเทศไทยในกองทุนการเงิน ตามพรบให้อำนาจปฏิบัติเกี่ยวกับกองทุนการเงินและธนาคารระหว่างประเทศ การสอดส่องดูแลเศรษฐกิจ กองทุนการเงินจะประเมินภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นประจำทุกปีภายใต้พันธะสี่ของข้อตกลงด้วยกองทุนการเงิน โครงสร้างองค์กร สภาผู้ว่าการกองทุนการเงิน ประกอบด้วยผู้ว่าการจากแต่ละประเทศสมาชิก จะประชุมร่วมกันปีละหนึ่งครั้ง ระหว่างการประชุมประจำปีกองทุนการเงิน สมาชิกภาพปัจจุบันกองทุนการเงินมีจำนวนสมาชิก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศ โควตา ประเทศสมาชิกจะได้รับการจัดสรรจำนวนโควตาในสกุลสิทธิพิเศษ การให้ความช่วยเหลือของ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ให้ความช่วยเหลือทั้งทางด้านการเงินและวิชาการ ทางด้านความช่วยเหลือด้านการเงิน ได้เตรียมพร้อมทรัพยากรไว้ความช่วยเหลือแก่ประเทศสมาชิกใต้โครงการเงินกู้หลายชนิด ตามลักษณะและปัญหาดุลการชำระเงินของแต่ละกรณี โดยประเทศที่ขอความช่วยเหลือจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของ ไอ เอ็ม เอฟ เงื่อนไขของโครงการการกู้เงิน เป็นโครงการกู้เงินระยะสั้น หนึ่งถึงสาม ปี เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดดุลการชำระเงิน โดยมีระยะเวลาชำระคืน สามถึงห้า ปีโดยทั่วไป ทั้งด้านการเงินการคลังและภาคต่างประเทศ ตามความเหมาะสมของสถานการณ์เศรษฐกิจของแต่ละไตรมาส โดยจะส่งเจ้าหน้าที่มาเช็กเศรษฐกิจทุกสามเดือน เพื่อให้ความมั่นคงแก่การฟื้นฟู